สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม ผานทำรุ่น JCT นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้กับ ทั้ง รถไถที่ใส่ล้อสูงนะครับ แล้วก็ รถไถที่ยังไม่ได้ใส่ล้อสูงนะครับนี้เราก็มี เจาะรูสลักไว้ให้ หมดแล้วนะครับ สำหรับแขนยกด้านบนก็มี3รูนะครับ ส่วนด้านล่างก็มี4รู นะครับ ตัวนี้เป็นผานขนาด8ใบจำนวน8ใบนะครับ ผาน สับใบหน้านี่ขนาด18นิ้วนะครับใบหลัง22นิ้วนะครับ ทั้งหมดก็8ใบพอดีนะครับอันนี้มาพร้อมกับถังปุ๋ยสแตนเลสเกรด304นะครับ นี่ เงาวับเลยนะครับ ไม่มีที่ไหนให้เงาได้มากกว่านี้แล้วนะครับ ตัวปั่นปุ๋ยนะครับก็เป็นมอเตอร์ DC 12 โวลต์นะครับนี่ห่อด้วย อย่างดีนะครับ ตัวปั่นเกลียวและเพลาทั้งหมดนะครับก็เป็นสแตนเลส304นะครับรับรองได้ว่าใช้ ยาวๆเลยไม่มีขึ้นสนิมนะครับ อันนี้ก็กำลังส่งขึ้นรถ นะครับอันนี้ไป รอบนี้ไปจำนวน3ชุดนะครับก็เต็มลำพอดีนะครับ เดี๋ยว รอบหน้านะครับเราจะพาไปชม วิธีการทำงานของผานทำรุ่นมันนะครับ